ค่ะสำหรับงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะคะ Honda ยกขบวน เอ็กซ์ EV มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถในกลุ่ม บี EV นะคะ แบตเตอรี่ EV ซึ่งเราก็มี Honda อี เอ็น วัน เป็นรุ่นแรกของเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมากับ อี เอช อี วี นะคะ Full Hybrid มาในหลาย segment เลยเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้าค่ะ และพิเศษนะคะในครั้งนี้เรามาพร้อมกับ Honda Pro Oh My Good ยกขบวนคุ้มรับเลยแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ กับหลากหลายทางเลือกค่ะ ให้ลูกค้าเลือกเป็นเจ้าของในกลางปีนี้นะคะ โดยคุ้มที่หนึ่งค่ะ เรามาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และฟรีประกันภัยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อม Honda Exclusive Care ซึ่งมีแบบทั้งแพ็กเกจ สาม ปีและ ห้า ปีแล้วแต่รุ่นค่ะ คุ้มที่สองค่ะ กับ Honda Friend Get Friend นะคะ ลูกค้า Honda นะคะที่แนะนำเพื่อนมาค่ะ รับสิทธิพิเศษ e-voucher มูลค่า สามพัน บาท นำมาใช้ที่ศูนย์บริการค่ะ และลูกค้านะคะที่ออกรถใหม่กับ Honda ค่ะ รับบัตรน้ำมันอีก สามพัน บาทค่ะ คุ้มที่สามค่ะ Honda Happy Trade In นะคะ ลูกค้านำรถมาเทิร์นเป็นรถใหม่ค่ะ รับสิทธิพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาทแล้วแต่รุ่นค่ะ และคุ้มสุดท้ายคุ้มที่สี่กับโปรสบายดีซีซั่นค่ะ ลูกค้าที่มารับบริการนะคะ ก็ได้รับสิทธิ์ผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ท้ายนี้นะคะขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจนะคะ ร่วมสร้างประสบการณ์แบบ Feel Good แบบนี้ในงาน Fast Auto Show ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ หรือจะไปที่ Honda Showroom ทั่วประเทศนะคะ ก็ได้โปรแบบเดียวกันค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะจะมีในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้จากเว็บไซต์ของ Honda นะคะ แล้วก็สื่อออนไลน์จาก Honda Thailand ค่ะ ค่ะ ในส่วนของบริการหลังการขายนะคะ เรามาพร้อมกับศูนย์บริการ สองร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศนะคะ พร้อมกับช่างผู้ชำนาญการค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ไปกับ อี เอช อี วี ของ Honda ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัดที่บูธ Isuzu ในงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า ที่ไบเทคบางนานะคะ อยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าแนวคิดเกี่ยวกับ Isuzu Trusted Buddy Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย มีความเป็นมายังไงบ้างคะอยากให้ท่านประธานอธิบายค่ะท่านก็อธิบายว่า Isuzu Trusted Buddy หรือ Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยนั้น เป็นการสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนของแบรนด์ Isuzu จากแบรนด์อื่นๆนะคะ เป็นแนวคิดในการยกระดับแบรนด์ Isuzu ไม่เพียงแต่เป็นแบรนด์คุณภาพ ที่ผู้ใช้รถชาวไทยให้ความไว้วางใจตลอดมาเท่านั้น Isuzu ยังเป็นแบรนด์ที่มีคุณค่าอย่างสูงยิ่งต่อสังคมไทยด้วย ตลอดระยะเวลาเกือบ เจ็ดสิบ ปีที่ Isuzu ดำเนินธุรกิจในประเทศไทย Isuzu เป็นผู้นำในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยทั้งด้านผลิตภัณฑ์และคุณภาพการให้บริการหลังการขาย โดยเป็นเพื่อนคู่ใจของผู้ใช้รถชาวไทย ในทุกขั้นตอนตั้งแต่ก่อนซื้อรถ ระหว่างการใช้รถ ตลอดจนการเปลี่ยนรถใหม่หรือว่าการซื้อซ้ำนะคะ นอกจากนั้น Isuzu ยังต้องการเป็นแบรนด์ที่มีคุณค่าต่อสังคมไทยทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะแบรนด์รถปิกอัพที่เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการสร้างฐานการผลิตรถปิกอัพในประเทศไทยเพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก โดยใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ร่วมกับหุ้นส่วนธุรกิจในด้านชิ้นส่วนรถยนต์ สร้าง supply chain หรือห่วงโซ่อุตสาหกรรมอันแข็งแกร่งระดับโลกให้กับองค์การอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย โดยมีบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนมากกว่า สองพันห้าร้อย แห่ง และมีบุคลากรในอุตสาหกรรมนี้มากกว่า แปดแสนห้าหมื่น คน Isuzu มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างคุณค่าดังกล่าวให้กับสังคมไทยค่ะท่านประธานกล่าวว่า Isuzu นำรถมาจัดแสดงทั้งหมดในงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า จำนวน แปด คันนะคะ เป็น Isuzu D-Max รุ่นใหม่ สี่ คัน และ Mu X Next Peak สี่ คัน ในทั้งหมด แปด คันนี้ สี่ คันเป็นรถตกแต่งพิเศษ และ สี่ คันเป็นรถมาตรฐานโรงงานนะคะ สำหรับในงานนี้เรามีแคมเปญพิเศษสุด ชื่อ D-Max ดีจริง ลุ้นทองทุกสัปดาห์ โดยผู้ซื้อรถ Isuzu D-Max ในระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกนี้นะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทองหนัก สอง สลึง จับรางวัลทุกสัปดาห์ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัลมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทค่ะ แล้วนอกจากนี้เรายังนำเสนอบริการรูปแบบใหม่นะคะ เป็นการนำเสนอ Digital Experience เต็มรูปแบบ มอบประสบการณ์ที่ดียิ่งให้กับลูกค้าและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในการใช้ศูนย์บริการ Isuzu ทั่วประเทศค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่งาน Fast Auto Show แล้วร่วมซื้อรถ D-Max จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เพื่อร่วมสนุกกับ D-Max ดีจริงลุ้นทองทุกสัปดาห์ด้วยค่ะ ขอบคุณท่านประธานมากค่ะ
ขอต้อนรับสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi นะครับ ก็ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่เรามี Product ใหม่ซึ่งเปิดตัวไปในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ ก็คือรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือ X-Force นะครับ ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับ ก็สรุป ยอดจองเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าคันละนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณใช้โอกาสนี้ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เราเริ่มทยอยส่งมอบไปแล้วประมาณ สองพัน คันนะครับ ก็ ยังเป็นกระแสแรงที่ต่อเนื่องนะครับ ก็ขออนุญาตพูดถึงรถรุ่นนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นรถที่ดีไซน์เนี่ยทุกคนยอมรับแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่และความสะดวกสบายนะครับเจ็ดโหมดในการขับขี่แล้วก็หลายท่านได้ไปทดลองขับจริงนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเจ็ดโหมดนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลนนะครับขับขณะฝนตกหรืออะไรก็ตามหรือ EV โหมดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับ เครื่องเสียงนะครับยามาฮ่าอันนี้ก็ทุกคนในโซเชียลมีเดียพูดถึงก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจ จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเราเริ่มต้นที่ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจ รถยนต์หนึ่งคันเนี่ยใช้กันยาวๆนะครับ เรามีการรับประกันคุณภาพ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับ และมีโปรโมชั่นทางเลือกก็คือ Service Package หรือ ระหว่าง หมื่น กิโลเนี่ยจนถึง หนึ่งแสน กิโลนะครับ สามารถนำรถเข้าเช็คระยะฟรีค่าแรงและ เคมีภัณฑ์ต่างๆ ถ้าเลือกแพ็กเกจนี้นะครับ เรามีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี หนึ่ง ปีนะครับ คุณภาพอันนี้ต้องพูดนะครับ โดยเฉพาะหลายคนกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ที่อยากจะพูดแล้วก็ในงานนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ ทุกท่านมาทดลองขับ และจองในงานนี้รับบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทพิเศษนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ยังมี Xpander นะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่เป็นไฮไลท์ที่ยังเป็นอยู่ในกระแสนะครับ ขอบคุณทุกท่านและอยากเชิญชวนทุกท่านมางานนี้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับงาน FAST ในปีนี้นะครับบูธ Toyota เรามีการจัดแสดงรถนะครับหลากหลายรุ่นนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีรถให้ทดลองขับในงานด้วยนะครับโดยรถแต่ละรุ่นเนี่ยเรามาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษนะครับที่เราเรียกเป็นข้อเสนอสุดข้อเสนอเร้าใจนะครับ FAST สุดทุกดีลนะครับภายใต้แคมเปญ Toyota Festival นะครับโปรพรมแดงรถลุ้นว้าวสำหรับลูกค้าที่จองรถภายในงานนะครับและที่ผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศครับอย่างที่เรียนมานะครับเรามีการจัดทัพขบวนรถ Toyota เนี่ยหลากหลายรุ่นนะครับรวมถึงรถแต่งพิเศษนะครับมาให้ทุกท่านสัมผัสภายในงานนะครับโดยรถทุกคันเนี่ยก็มาพร้อมกับเงื่อนไขสุดพิเศษนะครับโดยรถยนต์ไฮบริดเรามีอย่างเช่น All New Camry นะครับ Yaris Cross และ Corolla Cross นะครับรวมถึงรถ เอ็ม พี วี สุดหรูอย่าง Toyota Alphard นะครับส่วนรถเพื่อการพาณิชย์นะครับเราก็มีตระกูล Hilux นะครับทั้ง Hilux Revo และ Hilux Champ รวมถึงตัว Fortuner นะครับมาโชว์ในวันนี้นะครับส่วนรถขายยอดนิยมแล้วก็มี Yaris นะครับหรือ Yaris Ativ รุ่น Special Edition นะครับ Yaris Ativ Nightshade นะครับมาให้ชมในวันนี้นะครับครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับเรามีโปรโมชั่นเด็ดช่วงกลางปีนะครับเป็น Mid Year Campaign นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของรถ Toyota ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยเราเรียกว่าเป็น Toyota Festival นะครับโปรพรมแดงรถลุ้นว้าวนะครับซึ่งมีสองต่อด้วยกันนะครับก็คือว้าวที่หนึ่งเนี่ยเราตามใจลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะลองเลือกรับเป็นส่วนลดเงินสดนะครับหรือรับเป็นส่วนลดดอกเบี้ยก็ได้นะครับเมื่อซื้อรถใหม่นะครับหรือจะเลือกเป็นแพ็กเกจนะครับเช็คระยะ Smart Plan นะครับรวมทั้งยังมีเรื่องของ Trade In ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการเอารถเก่ามาแลกรถใหม่นะครับมูลค่าสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับส่วนวาวที่สองนะครับเมื่อลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับยังลุ้นต่อนะครับทองคำหนักห้าบาทนะครับและรางวัลอื่นๆรวมมูลค่าทั้งสิ้นเนี่ยมากกว่าสองร้อยสามสิบหกล้านบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในงาน FAST นะครับและที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับบูธใหม่พิเศษภายในงานนี้นะครับเป็น Hilux Champ นะครับสร้างงานสร้างอาชีพนะครับโดยเรามีการขนทัพรถกระบะดัดแปลงง่ายนะครับ Hilux Champ เนี่ยที่ตกแต่งพร้อมดำเนินธุรกิจหลากหลายรูปแบบมาจัดแสดงภายในงานรวมทั้งสิ้นเนี่ยแปดคันไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง food truck นะครับตกแต่งเพื่อธุรกิจโลจิสติกนะครับเช่นในการขนส่งหรือตกแต่งเพื่อการผลิตอื่นๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าและผู้ประกอบการเนี่ยเห็นถึงช่องทางการขายที่หลากหลายมากขึ้นนะครับและโอกาสในการดำเนินธุรกิจหรือต่อยอดธุรกิจในอนาคตของต่อต่อไปนะครับพร้อมกับดอกเบี้ยอัตราพิเศษนะครับเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ประกอบการขนส่งผู้ประกอบการธุรกิจทั่วไปนะครับที่ซื้อ Hilux Champ พร้อมดัดแปลงหรือต่อเติมเพื่อทำการธุรกิจทุกรูปแบบครับผม